ก่อนฉันข้าวก่อนจะทำอะไรเสร็จ ทุกวันวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ หลวงตาก็จะพูดสัพเพเหระ เพื่อให้ ค่าเวลาเนาะที่ เราจัดเตรียมอาหารทุกเช้าเนาะ สำหรับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ เนาะ ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลทุกวัน วันวันหนึ่ง เป็นบุญทุกวัน บุญต้องทำทุกวัน ความดีต้องทำทุกวัน ยังกุศลให้เจริญทุกวันทุกวินาทียิ่งดี เนาะ เพื่อจิตใจจะได้เจริญขึ้น เนาะ ถ้าเราทำดีนะ ความชั่วก็จางหายไปโดยปริยาย เหมือนเกลือนะเกลือนะ มีความเค็ม แต่ถ้าเราเติมน้ำลงทุกวันทุกวันทุกวัน น้ำมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น รสของความเค็มก็จะจางลงทุกวันทุกวันความดีก็เช่นกัน นะ ถ้าเราทำทุกวันทุกวัน นะ ในจิตในใจเรานะก็จะเต็มไปด้วยกุศล นะ เราไม่ต้องทำเอากดสวิตช์วันหนึ่งวันเดียวนะ ทำไปทุกวันทุกวันเนาะสติสัมปชัญญะ รู้ตัวอยู่เนี่ยนี่แหละคือการพัฒนาหรือการภาวนา นะ แต่ยาก โลกของจิตย่อมเสือกย่อมใส เสือกลงไปที่ต่ำใสลงไปที่ต่ำไหลเหมือนน้ำไหลลงไปที่ต่ำ การ ทวนกระแสน้ำทวนกระแสใจนะ มันก็เป็นธรรมดาต้องอาศัยความ อดทนขันติบารมีเนาะ ไหลในที่นี้หมายถึงไหลไปกับความคิดปรุงแต่ง ไหลกลับไปกับสัญญาอารมณ์ความเคยชินนะ เรามาขัดใจตัวเองไม่ใช่มาตามใจตัวเอง เราเข้าไปหาทุกข์ให้เขาถึงทุกข์ ทุกข์ในที่นี้หมายถึงการขัดใจนี่แหละ การขัดใจนี่แหละเป็นทุกข์ที่ทนได้ยาก พวกเราตามใจมัน ใจเราเนี่ยแหละคือกิเลสเป็นรังของกิเลส ไม่ใช่อย่างอื่นหรอก ใจของเรานี่แหละ เป็นบ่อเกิดของดีของชั่ว ของความโกรธของความเกลียด ของความรักของความชังทั้งหลาย เหตุอยู่ที่ใจ จะดับก็ต้องดับที่ใจ การดับทุกข์ ต้องดับที่ใจดับที่เหตุ นะ เพราะฉะนั้น จะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องเกิดที่นี่แหละเกิดที่ใจเราเนี่ย เพราะฉะนั้นการข่มใจขัดใจอบรมใจ จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะฉะนั้น นักปฏิบัติทั้งหลาย ผู้หวังความเจริญ ผู้หวังความพ้นออกจากการมีการเป็นนะ ย่อมยังสติ นะ จ้องอยู่รู้อยู่นะ ซึ่งความคิดนะ รู้อยู่ซึ่งลมหายใจเข้าออก นั่นแหละ เป็นผู้ ยังความเจริญได้แน่นอน ส่วนมาก พวกเราจะไปเก็บ ไปเอาทำข้างนอก โดยไม่กวาดขยะที่ใจออก ร่างกายเนี่ย หรือว่าธาตุสี่แล้วเนี่ย มันเอาอะไรล่ะเป็นอาหารก็ซากพืชซากสัตว์ที่เรากินเข้าไปไง นะ ส่วนจิตใจมันเสพอารมณ์นะ เมื่อเรารู้ไม่เท่าทำอารมณ์เราก็จะเป็นทาสของอารมณ์ อารมณ์ก็แสดงอิทธิพลต่อเราอยู่ทุกเวลา บังคับจิตใจเรา อารมณ์นั่นแหละคือกิเลส ผู้มีสติผู้เห็นโทษของกิเลสตัณหา นะ ก็จะเป็นผู้ เห็นโทษเห็นภัยของ ใจตัวเองนะ วันที่12นี้ นะ เราก็จะได้บวช พระอีก10 รูปเนาะ ก็ถือว่า มันเป็นกุศล ที่งดงามนะ ที่มีพระเจ้าพระสงฆ์ มีกุลบุตรกุลธิดาเนาะ ที่เข้ามาศึกษามาปฏิบัติ นะ บวชวันหนึ่งก็ละ ความไม่ดี วันหนึ่ง นะ วันนี้ ทางวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ได้ต้อนรับแม่ชี บวชอีกหนึ่งคนเนาะ แม่ชีมิว มิวสิก มิวเฉยๆเนาะ โอ้ผู้การเต่าก็มา อ๋อ โอ้มึงติดประดับยศเองไม่ได้นะ โอ้ถ้าขังกูต้องเอาไปขังเดี่ยวอยู่ในโรงพักนะ โอ้ได้เป็นในร้อยแล้วเหรอ นะ ถ้าผู้ชายเรียก ถ้าเรียกนายดาบ ฮะ ถ้าเป็นผู้หญิงล่ะเรียกนางดาบ ตำรวจหญิง นะ ใช่ ถ้าเป็นผู้ชายเป็นนายแพทย์เรียกว่านายแพทย์ ถ้าเป็นผู้หญิงเรียกว่านางแพทย์ อาจารย์หน่อยเป็นคนพาพูด ก็ว่ากันไปเนาะ ตามหน้าที่ตามเขาตั้งให้เนาะ บ่าวอุบลนะ
สงสัยเรื่องการบวชพระต้องบวชนาค อันนี้จริง จริงๆแล้วสมัยสมัยพุทธกาลเป็นมายังไงครับ
อ๋อสมัยต้นๆเนี่ยไม่ต้องเข้านาคหรอก คือการบวชสมัยพระพุทธเจ้ายังอยู่เรียกว่าเอหิภิกขุนะ หมายถึงพระพุทธเจ้าเปล่งวาจาเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดแค่นี้ก็เป็นพระแล้ว ถ้าจะพูดเรื่องสมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์ก็บวชเองนะ คือทำความเพียรแล้วก็บวชนะตรัสรู้ความเป็นพระเนี่ยหมายถึงพระอริยะขึ้นไป แม้โสดาบันจึงเรียกว่าพระนะ ถ้าจะพูดถึง เอาสมมติมาพูดกันจริงๆ ต่อมาพระพุทธเจ้าก็ให้มีอุปัชฌายะมีอะไรขึ้นมาให้มีคณะสงฆ์บวชให้ นะ ที่จริงไม่ต้องเข้าหน้าก็บวชได้นะเมื่อก่อน ต้นๆจริงๆไม่มีหรอกคำว่าบวชนาคไม่มี มันเป็นประเพณีนิยมขึ้นมาเฉยๆ การ บวชนาคนี่หมายถึง เรามาศึกษาก่อนเข้าบวช ศึกษานิสัย นะแล้วก็มาท่องอะไรเขาเรียก ท่องขานนาคตามประเพณีนิยม ที่ตั้งกฎขึ้นมา ไม่มีพระพุทธเจ้าแค่เปล่งวาจา หรือเรียกว่าเอหิภิกขุปสัมปทาคือเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดแค่นี้ก็เป็นพระได้แล้ว นะ ทุกวันนี้มันกลายเป็นพิธีกรรมเยอะแยะมากมาย ต้องอาศัยอุปัชฌายะพระคู่สวดนะหรือเรียกว่าพระกรรมวาจาจารย์ นะ แล้วก็มีพระนั่งหัตถบาทนะ อีกเนาะให้ครบคำว่าสงฆ์นะองค์ประชุมนะ อาศัยหมู่สงฆ์บวชให้นะ โดยมีอุปัชฌายะหรือมีประธานนั่นเองประธานสงฆ์นะ ถ้าบวชจริงๆเนี่ย มันก็ต้อง สมัยพระพุทธเจ้ายังอยู่ ก็หมายถึงพระพุทธเจ้าเปล่งวาจาก็ถือว่าเป็นพระภิกษุแล้ว แต่ต่อมาพระองค์ก็ให้ มีอุปัชฌายะเนาะบวชให้แทนพระองค์นะ สมัยนี้ก็เลย นิยมมาบวชนาคเรียกว่าบวชนาคนะ มาเรียกขานนาคก่อนคือ วิธีขออุปสมบทนะตามพิธีกรรมที่ทางศาสนาตั้งไว้เนาะ หวังว่าหนุ่มอุบลก็ คงจะ เข้าใจ เรื่องคำว่าบวชสมัยพุทธกาลไม่มีคำว่าเข้านาคเนาะ สมัยพระเจ้ายังอยู่ เรียกว่าแค่พระองค์เปล่งวาจาว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดแค่นี้ก็เรียกว่าเป็นพระโดยสมบูรณ์แล้ว ด้วยวิธีเอหิภิกขุปสัมปทา หลวงตาก็ไม่ค่อยเก่งเรื่อง ภาษาบาลีเนาะไม่รู้ผิดหรือถูกก็ผู้รู้ทั้งหลายก็คงจะ ไม่ว่าเนาะถ้าใช้คำ บาลีผิดไปเนาะ แต่นัยยะของความหมายเจตนาต่างหากเนาะ ที่สำคัญ เหมือนแม่ชีเนี่ยมันก็ไม่มีในศาสนานะ มันก็เป็นแค่อุบาสกอุบาสิกานะ คำว่าแม่ชีอันนี้มันก็เป็น เมื่อก่อนมันมีภิกษุณีนะ บริษัทสี่นี่มีภิกษุภิกษุณีนะ แล้วก็มีอุบาสกอุบาสิกาฮะ ภิกษุณีมันไม่มีอุปัชฌาย์ทางเป็นภิกษุณีมันหมดแล้ว อาจจะมีใครตั้งขึ้นมาใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ในทางเถรวาทจริงๆทางศาสนาเราจริงๆภิกษุณีไม่มีแล้วเพราะว่าไม่มี การจะบวชภิกษุณีต้องมีสงฆ์สองฝ่าย ใช่ ภิกษุณีที่เป็นอุปัชฌาย์ต้องมีทีนี้ภิกษุณีที่ เป็นอุปัชฌาย์นะสิ้นไปตั้งแต่พ.ศ. 1700 1500เนี่ยหมดแล้ว ขาดช่วงแล้ว แล้ว 1500 1500 600 1700 ปีเนี่ยศาสนาพุทธไม่มีในอินเดียแล้ว ที่มีก็อยู่ต่างประเทศก็คืออยู่ที่ศรีลังกาอยู่ที่ ที่อื่นนะ เพราะว่าสมัยพ.ศ. 1400 กว่าพระเจ้ามูฮัมหมัด นะซึ่งพระองค์พระเจ้ามูฮัมหมัดเป็นอิสลาม ซึ่งยกทัพเข้าไปตีอินเดียเนี่ย ในพ.ศ. เกือบ 1500อ่ะนะ ก็ยึดอำนาจ ได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นภิกษุ เลยอยู่ไม่ได้ ก็เลยบวชจับถ้าใครไม่สึกก็โดนฆ่าตายโดน ทำ ฆ่านั่นแหละนะ ฉะนั้นภิกษุที่อยากอยู่เป็นมีชีวิตต่อก็สึกนะแต่สำหรับ พระอริยเจ้าทั้งหลายก็คงตายไปใกล้หมดแล้วนะ และอีกอย่างหนึ่งก็หนีลง อะไรนะลงเรืออะไรลงสำเภาเรือสำเภา หนีไปอยู่ต่างประเทศอะไร พ.ศ. 1500 1600ยังคนเก่าคนแก่เคยนับถือศาสนาพุทธก็ยังมีชีวิตอยู่ แต่สิ้น แต่ละ ยุคแต่ละสมัยไปมันก็จางคายไปเรื่อยๆเรื่อยๆพ.ศ. 1700เนี่ยไม่เหลือเลย แม้จะคนที่ไม่รู้ ประเทศอินเดียไม่รู้จักพระพุทธเจ้าเลยเนาะ ในพ.ศ. 1700นะ ที่รื้อฟื้น ศาสนาพุทธมาจากอินเดียเนี่ยไม่ได้เกิดจากชาวอินเดียเกิดจากประเทศอังกฤษ เข้าช่วงนั้นอินเดียเป็น อยู่ในอาณานิคมของอังกฤษ ทีนี้พวกวัตถุโบราณคดีนะทำโบราณคดี ไปขุดไปค้นนะไปเจอที่ประสูติตรัสรู้ก็เลย หาหลักฐานขึ้นมา นักโบราณคดี ก็เลย คนก็เลย รู้จัก ที่ประสูติที่ตรัสรู้ที่ทำอะไรนะ โดยคนอินเดียคน ประเทศอังกฤษนะ เราเรียนประวัติศาสตร์เราก็จะได้รู้ ว่าเจตนาหรือการสูญหายการ หลักฐานต่างๆยังพอมีให้ดูได้ศึกษาอยู่นะ แต่ที่นักปฏิบัติไม่ได้สนใจคำว่า จะบวชนาคหรือไม่บวชนาค สนใจคือการฝึกการหัดต่างหาก มันก็เลยไม่มีพิธีกรรมตัวนี้เข้ามาประกอบ แต่ด้วย กฎหมายด้วยพิธีกรรมของทางศาสนาทางประเทศเรา นะ ที่ตั้งกฎกติกามาแบบนี้เราก็ต้องทำตามกฎหมายอยู่ภายใต้การกฎกติกาของ ศาสนาในประเทศไทยเรา เลยมีการบวชนาคมีการขานนาคนะ นั่นแหละเรียกว่าเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมขึ้นมานะ ส่วน ของจริงๆก็คือ นำเอาธรรมะ มาฝึกนี่เรียกว่า ผู้เข้าถึงศาสนาโดยแท้ นะ ผู้เข้าถึงศีลสมาธิปัญญาผู้เข้าถึงความเป็นอริยะ ผู้เข้าถึงความ หลุดพ้น นำธรรมะฝึกจนได้ผลได้มรรคได้ผล นั่นแหละคือผู้เข้าถึงศาสนาจริงๆนะ นอกนั้น ก็เรียกว่ายังอยู่ภายใต้การสัญญาหรือเรียกว่าสมมุติอยู่นะ ผู้พ้นออกจาก สมมุติเท่านั้น เรียกว่าผู้อยู่จบพรหมจรรย์นั่นแหละ ก็จะเรียกว่า ผู้เข้าถึงศาสนาโดยแท้ เนาะ วันนี้ก็อธิบายซะยาวเหยียดเลยถามมานิดเดียวหนุ่มหมูบน เนาะ ค่าเวลาไปอย่างนั้นแหละเนาะอ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาบูราริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหัง คิปปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอภิวาลนาสีริสะนิจังมุตาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขัง ภะลังสา ธุ